สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หากผู้สูงอายุที่บ้านของคุณผู้ชม มีอาการมือสั่น กล้ามเนื้อแข็งเกร็ง เคลื่อนไหวช้า เสื่องซึม นั่นอาจจะเป็นอาการบ่งชี้ถึงโรคพาร์กินสันก็เป็นได้ค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะ เราก็อยู่กับนายแพทย์พัชระลีมิ่งสวัสดิ์ค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมประสาทวิทยา สวัสดีคุณหมอค่ะ คุณหมอคะโรคพาร์กินสันคืออะไรคะแล้วมันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับผู้สูงอายุคะ
โรคพาร์กินสันเนี่ยเกิดจากความผิดปกติของเซลล์สมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยมันไม่ราบเรียบเสมอกันณปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะครับแต่เราเชื่อว่าเป็นความเสื่อมของสมองอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเราพบมากในผู้สูงอายุครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยคืออาการที่บ่งชี้ว่าบุคคลท่านนี้เข้าข่ายการเป็นโรคพาร์กินสันค่ะ
อาการของพาร์กินสันเนี่ยประกอบด้วยความผิดปกติทางการเคลื่อนไหวเนี่ยสี่อย่างด้วยกันนะครับอย่างที่หนึ่งคือมือสั่นเวลาอยู่เฉยๆอย่างที่สองคือการเกร็งของแขนขานะครับอย่างที่สามนี่คือการเคลื่อนไหวที่ช้าลงอย่างที่สี่เนี่ยคือการยืนนั่งหรือเดินที่ไม่มั่นคงนะครับ
ในปัจจุบันมีวิธีการรักษาสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคพาร์กินสันอย่างไรบ้างคะ
ระยะเบื้องต้นเนี่ยคนไข้จะยังมีอาการไม่มากเราจะใช้การปรับยาเป็นยารับประทานก่อนเพื่อให้การเคลื่อนไหวของคนไข้ดีขึ้นนะครับส่วนในระยะกลางและระยะท้ายของโรคเนี่ยผู้ป่วยจะมีการตอบสนองของยาที่ไม่สม่ำเสมอทำให้เราจะต้องปรับขนาดของยาหรือปรับวิธีบริหารยาอีกครั้งหนึ่งนอกเหนือจากนั้นเรายังมีการผ่าตัดเพื่อฝังเครื่องกระตุ้นเข้าไปที่สมองเพื่อให้การเคลื่อนไหวของคนไข้เนี่ยดีขึ้นได้ครับ
หากพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแต่เนิ่นๆ และได้รับการรักษาอย่างถูกต้องทันท่วงที จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคพาร์กินสัน มีคุณภาพชีวิตยืนยาวขึ้นค่ะ วันนี้รายการอุ่นใจใกล้หมอหมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ